คิดยังไงกับการที่ลูกกอดแม่ แม่คิดยังไงบ้างกับการที่ลูกเนี่ยกอดแม่ มุมมองของแม่
สำหรับคำว่ากอดนะ คนไทยเป็นเรื่องแบบแปลกผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลูก
อ่า อ่าใช่ใช่เลย
สำหรับแม่เองแม่ก็ยังรู้สึกอย่างนั้นพ่อแม่กับแม่เนี่ยแทบไม่มีคำว่ากอด
moment นี้
เออกอดกันเลยใช่ไหมแล้วบางครั้งแม่ก็อาจจะได้ถ่ายทอดความรู้สึกตรงนี้มารู้สึกว่า
อ่า อือฮึ
มันเป็นเรื่องแปลกอะเวลาที่
ก็คือการกอดเนี่ยเป็นเรื่องแปลก
ใช่ พอเวลาที่อย่างมะลิหรือบูมมากอดแม่เนี่ยแม่จะรู้สึกเฮ้ยมันแปลกๆเงี้ยแต่แม่ว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ควรจะแสดงออกแล้วก็แสดงออกให้มากๆเพราะแม่ว่า
อือฮึ
การสัมผัสการโอบกอดอันเนี้ยความอบอุ่นแล้วก็มันสามารถ heal ใจได้เนอะแล้วแม่รู้สึกว่าการกอดเนี่ยมันเป็นแรงเป็นไมโครเวฟอะลูก
อ่า
เออใช่ไหมที่แบบว่าให้ความอบอุ่นน่ะ
อืม Gen Z มากแม่ไมโครเวฟ
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละลูกอืมอืม
โอเค ใครคิดเห็นยังไงนะครับ
อืม
กับการกอดแม่กอดพ่อนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม
อืม อืม